ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast นะคะ พบกันทุกวันศุกร์เสาร์สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวตอนต่อจาก Lightworker คราวที่แล้วนะคะ มาดูกันว่าสำหรับ Lightworker นะคะ ชาวแสงทั้งหลายนะคะ ผู้ส่องแสงให้กับโลกนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าประเภทของ lightworker เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ภารกิจนะคะของชาวแสงทั้งหลายเนี่ยเราจำแนกเป็นอะไรเป็นประเภทได้ยังไงกันบ้างนะคะ เท้าความนิดนึงสำหรับใครที่มาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่รู้ว่า lightworker คืออะไรนะคะ ก็เอ่อ lightworker ก็คือผู้ที่เป็นจิตวิญญาณนะคะ ที่เป็นโอโซหรือว่าดวงจิตขั้นสูงนะคะ ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าโลกมนุษย์ แล้วตัดสินใจนะคะ ลงมาจุติยังโลกเพื่อที่จะช่วยเหลือ และเป็นแสงสว่างนะคะ ให้กับจิตวิญญาณต่างๆ ในการยกระดับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ เข้าไปสู่ การหลุดพ้นนะคะ แล้วก็กลับคืนสู่จิตเดิมแท้นะคะ ซึ่งหน้าที่ของชาว lightworker ทั้งหลายนั้น ก็แน่นอนนะคะว่าการลงมาเกิดเนี่ย ก็อาจจะเป็นมนุษย์ทั่วไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับรู้เรื่องของภารกิจ และเมื่อเริ่มตื่นรู้และเข้าถึงเส้นทางของภารกิจที่ตนเองนั้นได้เลือกที่จะลงมานะคะ พวกเขาก็จะเริ่มทำงานแห่งแสงสว่างด้านจิตวิญญาณ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประเภทแบบ พระหรือว่าเป็นนักบวชหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวนะคะ เขาอาจจะทำอาชีพทั่วไปนี่แหละ เป็นครู เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าแม่บ้านเฉยๆก็ยังได้นะคะ เพียงแค่คนเหล่านั้นจะมีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วก็ออกจากอวิชชานะคะ ความปล่อยวาง ความว่างนะคะ รับรู้ถึงโลกนะคะ อย่างเอ่อไม่ตัดสินไม่ยึดติดนะคะ แล้วก็ไม่ผูกมัดกับสิ่งต่างๆ พวกเขาจะมีจิตที่เติบโตนะคะ แล้วก็ตื่นรู้ แต่ในทางกายภาพนะคะ ก็ยังคงเป็นปุถุชนที่ดูธรรมดาธรรมดานะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตร่วมกับ lightworker โดยที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะคะ ว่าพวกเขาเป็น lightworker และใครที่อยากจะทราบเรื่องราวของ lightworker หรือว่าเช็คนะคะ ว่าตัวเองเป็น lightworker หรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถกลับไปส่องนะคะ คลิปสำหรับ podcast นะคะ ใน playlist podcast ของ Minerva Tarot ได้ค่ะ เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมี pick a card นะคะ เช่นเคยนะ ก็ยังเป็นหมอดูอยู่นะคะ เพราะงั้นก็เออเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเราเป็นเหมือนแบบ ทำช่องเป็น podcast ไปแล้วนะคะ จริงๆในทุกวันอาทิตย์ถึงพฤหัสก็ยังเป็น pick a card และการดูดวงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังคงรับดูดวงนะคะ ก็ติดต่อกันมาที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้มาเยือนจากต่างดาวนะคะสำหรับเดือนมีนาคม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูกันเรื่องของเอ่อประเภทนะคะ การแยกภารกิจของ Lightworker นะคะ ก็จะแบ่งออกได้นะคะ ประมาณ สี่ กลุ่มด้วยกันนะ สำหรับเรื่องราวของภารกิจ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น สิ่งที่เรียกว่า Empath นะคะ หรือว่าผู้ที่มีดวงจิตในการดูดซับนะคะ พลังงานเชิงลบนะคะ ก็เป็นคนที่เรียกว่าคนดี คนที่มีความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่า แม้ว่าจะถูกปฏิเสธหรือว่าถูกกระทำไม่ดียังไงนะคะ เขาก็ยังคงเป็นคนดีอยู่นะคะ สำหรับ Empath เราจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะ แล้วค่อยจะไปสู่ภารกิจข้ออื่นๆนะคะ ชาว Empath Lightworker นะคะ ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของ Lightworker นะคะ ที่เอ่อเรียกได้ว่าพวกเขามีพลังงานในการเข้าถึงจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของผู้คน โดยที่เป็นคนที่มีจิตที่ไวมากนะคะ ต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง สังคมรอบตัว และเขาสามารถที่จะดูดซับความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ เอาไว้กับตัวเองเพื่อให้ผู้คนรอบข้างนั้นมีจิตใจที่ผ่อนคลายและสบายมากยิ่งขึ้น และนั่นก็อาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งด้วยกระแสจิตเหล่านี้นะคะ ทำให้พวกเขาเอ่อเป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตา มีความเข้าใจผู้อื่นนะคะ ด้วยประสบการณ์ของผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่ประสบการณ์ของเขา แต่ว่าเขาจะรับรู้ได้นะคะ ด้วยกระแสจิตที่รับเข้ามานะคะ และ Empath ส่วนใหญ่ก็อาจจะเรียกว่าถ้าเกิดคุณเป็น Empath แล้วมีความแบบมีชีวิตที่ปกติสุขนะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆได้จากการที่พวกเขานั้นรับเอากระแสจิตของผู้คนนะคะ ในสถานที่ที่ไม่ค่อยจะเอ่อมีกระแสจิตในแง่บวกสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะส่งผลนะคะกับร่างกายแล้วก็จิตใจของชาว lightworker ในฐานะนี้ได้ และนะคะไม่ใช่ว่า lightworker นะคะ ทุกคนจะเป็น Empath เพราะว่าเรายังมีอีกหลายภารกิจนะคะ ที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ และนะคะ Empath ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น lightworker Empath ก็คือผู้คนที่เอาใจใส่นะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เพราะงั้นนะคะ บางคนก็อาจจะมีคุณลักษณะนี้แต่ไม่ได้เป็น lightworker นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ lightworker ก็จะมีความรู้สึกถึงการรับรู้อารมณ์ของผู้อื่น และก็เป็นผู้ที่มีเมตตากรุณา เนื่องจากเป็นดวงจิตที่มีการตื่นรู้นะคะ แล้วก็มีความทรงจำของการเป็น lightworker ใน ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว และสำหรับลักษณะของ Empath นะคะ พวกเขาจะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นราวกับเป็นของของตัวเขาเอง บางครั้งอารมณ์และความรู้สึกจะระเบิดท่วมท้นออกมากระทันหันนะคะ โดยที่ดูเหมือนว่ามันไม่สมเหตุสมผล พวกเขานะคะไม่สามารถที่จะทนอยู่ในห้องที่มีความรู้สึกหรือบรรยากาศที่มันไม่ค่อยจะดีนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นแรงที่พวกเขาจะรู้สึกและกระตุ้นได้นะคะ ก็อาจจะทำให้อยู่ยากในสังคมเนาะ พวกเขาจะถูกมองว่าเป็นคนดีนะคะที่เออน่าจะเข้าไปขอคำแนะนำ คุณมีความรู้สึกสังหรณ์ใจนะคะว่าผู้คนนั้นนะคะ หรือว่าคนคนนั้นนะเป็นคนยังไง คุณนะคะมีจุดอ่อนเป็นเด็กทารกแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ รู้สึกอ่อนไหวนะกับเรื่องพวกนี้ คุณได้รับผลกระทบนะคะจากข่าวที่น่าเศร้าสลดในทีวีเป็นอย่างมาก คุณทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนะคะ ที่น่าเห็นใจสำหรับเอ่อความรู้สึกของผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคุณเนื่องจากความรุนแรงของอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อคุณเห็นใครบางคนกำลังถูกทำร้าย คุณจะรู้สึกถึงการที่อยากจะรักษาพวกเขา คุณจะเป็นคนที่ดูสงบเงียบท่ามกลางผู้คนที่รู้สึกวิตกกังวล คุณไม่ยอมรับพฤติกรรมที่ไม่สมเหตุสมผลในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบและการเห็นแก่ตัว ไม่มีใครสามารถโกหกคุณได้ แม้เขาจะเป็นคนที่รู้จักคุณเป็นอย่างดี และถ้ายิ่งเป็น Empath Lightworker แล้วละก็นะคะ เขาจะมีลักษณะพิเศษเพิ่มเติม คือจะมีความปรารถนาอย่างยิ่งในการช่วยเหลือผู้อื่น เชื่อมโยงกับตัวตนของเขาเองและก็ Higher Self ที่สูงขึ้นไป เขาจะมีความรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ และก็แง่มุมที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ จะมีความมุ่งมั่นในการเดินตามเส้นทางของจิตวิญญาณ และมีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาตนเอง จะมีความศรัทธาในตนเองและผู้คน จะมีพลังที่แข็งแกร่งในการสำแดงฤทธิ์หรือว่าการช่วยเหลือ
ก็สรุปได้ว่านะคะ Empath Lightworker ก็คือผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ เอาใจใส่ความรู้สึกของคนอื่น และซึมซับนะคะ เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ง่าย และนี่ก็คือหนึ่งในสี่ภารกิจของ Lightworker นะคะ ที่เอ่อ Lightworker ทุกคนนะคะ มีคุณสมบัติของความเป็น Empath อยู่แล้ว และอาจจะเรียกได้ว่านะคะ การเลือกทำหน้าที่ของแต่ละอย่างของ Lightworker นั้นก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สำหรับดวงจิตดวงอื่นๆนะคะ และการเป็น Empath ก็คือผู้ที่สามารถช่วยเหลือในการพัฒนายกระดับจิตใจของผู้คนด้วยการนะคะ อาจจะเรียกว่าดูดซับพลังงานนะคะของส่วนรวมอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ แต่เราคิดว่าถ้าหากผู้ที่เป็น Lightworker ที่เป็น Empath นะคะ ก็คงจะมีช่วงเวลาที่น่าเศร้าอยู่เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าหากเขาไม่สามารถเลือกที่จะอยู่ในสถานที่ที่ปลีกวิเวกหรือว่าอยู่ตามธรรมชาติได้ เพราะว่าจิตใจของมนุษย์นั้นมีความหลากหลาย และมีพลังงานที่หลากหลายเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าการจะเป็น Empath ได้นั้นต้องเป็นผู้ที่เสียสละจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นเช่นไร เขาก็ยังคงต้องดำรงนะคะ จิตใจของเขาให้มีแสงสว่างต่อไปนะคะ และมาดูกันที่ภารกิจที่สอง ภารกิจที่สองก็คือในเรื่องราวของเปลวไฟคู่ ซึ่งเป็นภารกิจที่ต่อเนื่องกับ Empath นะคะ เนื่องจากว่า Empath เนี่ยกำจัดพลังงานเชิงลบนะคะ ด้วยการดูดซับหรือการช่วยเหลือไปแล้ว ภารกิจของ twinflame นะคะ ก็ เป็นการรักษาสมดุลนะคะ เป็นศูนย์ถ่วงนะ ปล่อยพลังงานนะคะ ความรักอันไร้เงื่อนไขออกมา ซึ่งนะคะ twinflame เนี่ยจะเรียกได้ว่ามีกรรมที่จะต้องกำจัดก่อนนะคะ ที่จะเกิดการ union และเมื่อพวกเขา union ได้แล้ว จิตใจของพวกเขาจักระทั้งหมดจะเปิดและมีความเป็นผู้ที่รักได้อย่างมากมายนะคะ รักอันไร้เงื่อนไข และส่งกระแสจิตแห่งความรักนี้ขยายออกไปนะคะ มีผลกระทบต่อดวงจิตดวงอื่นๆจำนวนมหาศาลนะคะ ก็เรียกได้ว่าดวงจิตที่มีการตื่นรู้และการ union ของ twinflame ที่ล้างวิบากกรรมและทำลายนะคะ อัตตาตัวตนและสามารถกลับคืนสู่ดวงจิตนะคะ ที่มีความรักษาสมดุล ความ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็สามารถ union กับคู่ twin ได้นั้นจะมีพลังงานที่มหาศาลในเรื่องของจักระนะคะ การเปิดสมดุลจักระของหัวใจให้กว้างขวางด้วยความรักอันไร้เงื่อนไข ของดวงวิญญาณดวงเดียวกันนะคะ พลังงานแห่งความสมดุลหยินหยางของพวกเขานะคะ จะมีความสามารถในการกระจายออกไปนะคะ เพื่อลบล้าง และปลดปล่อยพลังความสร้างสรรค์นะคะ สู่จักรวาล และเชื่อกันว่านะคะ มี lightworker ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น twinflame เนื่องจากภารกิจของการสร้างโลกใหม่นะคะ หรือว่าการกลับคืนสู่มิติที่ห้านั้นต้องการความรักอันไร้เงื่อนไขจำนวนมาก เพื่อส่งกระแสจิตนะคะ เป็นพลังงานบวกให้กับโลกใบนี้นะคะ ส่วนเรื่องราวของ twinflame ก็สามารถนะคะ กลับไปฟังได้ใน playlist podcast นะคะ หรือว่า playlist twinflame ในช่อง Minerva tarot เพิ่มเติมได้นะคะ และสำหรับภารกิจต่อไปของชาว lightworker นะคะ ก็คือพระเมสสิยาและศาสดาพยากรณ์ พวกเขามีหน้าที่ในการเข้ามาเพื่อเผยแพร่ข้อมูลนะคะ สำหรับพระเมสสิยานะคะ จะดูมีความเป็นมนุษย์มากกว่า และมีความรักที่ลึกซึ้งต่อมนุษยชาติ มุ่งเน้นให้มนุษย์นะคะ เดินทางกลับไปหาพระเจ้า ให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าทำให้มนุษย์ได้ และสำหรับศาสดาพยากรณ์นะคะ ก็เป็นเหมือนครัวตรงข้ามที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าศาสดาพยากรณ์จะมุ่งเน้นในเรื่องการที่จะให้ มนุษย์นั้นสามารถทำอะไรให้พระเจ้าได้บ้างนะคะ และมุ่งเน้นการนำพระเจ้ามาสู่มนุษย์ และพระเมสสิยานะคะ ก็เป็นเหมือนผู้ที่ช่วยให้มนุษย์ทุกคนนะคะ มีการตื่นรู้และเข้าสู่การเป็นผู้นำนะคะ ด้วยการนำสารผ่านตัวตนของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ สารจากพระเจ้านะคะ ผ่านตัวตนของมนุษย์ เพื่อที่จะอธิบายให้กับมนุษย์ฟังในภาษาของมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์นั้นเข้าใจนะคะได้ โดยที่อาจจะเรียกว่าผ่านในเรื่องราวของการพูดต่อหน้าหรือว่าการสื่อสารนะคะ ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นภาษาแปลกๆออกมาในบางครั้งนะคะ คล้ายๆกับอารมณ์เออเหมือนคนทรงเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะ เพื่อใช้สารนั้นนะคะ ในการนำทางผู้คนนะคะ ให้ตื่นรู้แล้วก็ออกมาเป็นผู้นำ แทนที่จะหาผู้นำเพียงหนึ่งเดียวนะคะ แต่เราสร้างผู้นำเพื่อที่จะออกมาช่วยเหลือแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวตนของแต่ละบุคคลเองนะคะ ก็แทนที่จะแสวงหาผู้ติดตาม เราเลือกที่จะมอบอำนาจให้กับทุกคน เพื่อให้ทุกคนมีความแข็งแกร่งอย่างเท่าเทียม และสามารถที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงได้ และเรื่องราวของพระเมสสิยาและก็ศาสดาพยากรณ์ก็คือการรับสารจากพระผู้เป็นเจ้าหรือว่าผู้ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าเพื่อถ่ายทอด แม้ว่าจุดประสงค์นะคะอาจจะแตกต่างกันในการรวบรวมความเชื่อความศรัทธา หรือการกระจายนะคะพลังอำนาจและความเข้าใจให้แก่มวลมนุษย์ แต่ทั้งหมดก็เป็นในเรื่องราวของ lightworker หรือว่าผู้ที่ส่งสารเพื่อให้ผู้คนเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ และไปกันต่อนะคะสำหรับภารกิจที่ สี่ ก็คือผู้ช่วยให้รอดนะคะ แล้วก็ผู้ไถ่บาป ก็จะเป็นผู้ที่ทำงานอยู่กับดวงจิตระดับล่าง หรือผู้ที่ยังไม่ใกล้เข้าสู่การตื่นรู้นะคะ เพื่อช่วยเหลือให้ผู้คนเหล่านั้นรอดพ้นจากความสิ้นหวัง และก็ก้าวข้ามนะคะ ช่วงเวลาของชีวิตไปได้ ซึ่งพวกเขาอาจจะดึงดูดนะคะ ผู้คนที่รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกท้อแท้ใจ หรือว่าเอ่อช่วงเวลานะคะ ที่ตกต่ำในชีวิตของพวกเขาเข้ามาสู่ชีวิตของ lightworker กลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็เข้ามาเพื่อได้รับการช่วยเหลือเยียวยารักษานะคะ และจะเรียกได้ว่านะคะ Empath ก็คือผู้ดูดซับพลังงานไม่ดีนะคะ และ twinflame ก็คือผู้นำความเป็นกลางหรือว่าความสมดุลมาให้ ศาสดาพยากรณ์และพระเมสสิยาก็คือผู้ถ่ายทอดสารและผู้สอนสิ่งใหม่ๆ ส่วนผู้ช่วยให้รอดนะคะ ก็เป็นผู้ที่ทำงานกับผู้คนที่สิ้นหวังนะคะ เพื่อเยียวยารักษา
และนี่ก็คือรูปแบบ สี่ ประเภทนะคะของงาน lightworker นะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่า lightworker คนหนึ่งเนี่ยจะมี เอ่อ การควบกะนะคะมากกว่าภารกิจเดียวนะคะ ก็อาจจะควบ สอง ควบ สาม ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่า เอ่อ ก็ มีความเชื่อมโยงในการทำงานนะคะของ lightworker แต่ละแบบด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับวิสัยทัศน์นะคะของชาวแสงทั้งหลายนะคะที่มาเพื่อจุดประสงค์การส่องแสงสว่างให้กับจิตวิญญาณนั้น วิสัยทัศน์ของพวกเขาก็คือการสร้างสวรรค์บนโลกมนุษย์นะคะ การนำจิตวิญญาณนะคะที่มีความบริสุทธิ์นะคะกลับคืนสู่จิตเดิมแท้กลับคืนสู่มิติที่ห้า การนำดินแดนแอตแลนติสนะคะกลับคืนสู่ ดาวโลกอีกครั้งหนึ่ง และแน่นอนนะคะว่ายังคงดำรงไปด้วยเจตจำนงเสรีในแบบโลกอยู่นะคะ ก็คือการตัดสินใจนะคะตอบสนองการเติบโตของพวกเขาในรูปแบบที่ พวกเขาเลือกนะคะด้วยตัวเอง ภารกิจของเราคือการอำนวยความสะดวกในการกลับมาของพระเจ้าโดยการคืนดาวเคราะห์และผู้คนให้กลับมามีแสงสว่างและความรัก พระเจ้าไม่ได้จากหรือว่าเพิกเฉยเราไปไหน แต่ว่า ยังคงเชื่อมต่ออยู่กับพลังงาน ภายในของตัวเราเองนะคะ ยังคงเชื่อมอยู่กับรอบๆตัวเรา เมื่อเราเติบโตและเปล่งประกาย จุดประสงค์ของเราก็คือการชนะอัตตาและพลังงานแห่งความมืด โดยการพัฒนาพลังงานของเราจนกว่าจะสร้างเส้นแบ่งแห่งความรักและแสงสว่างได้ทั่วโลก สิ่งนี้จะทำให้พระเจ้าสามารถกลับมาสร้างสวรรค์บนโลกมนุษย์ได้อีกครั้ง สิ่งที่สำคัญคือการตระหนักว่าพระเจ้านั้นไม่ใช่องค์กรที่แยกจากไปและกลับมา แต่พระเจ้ายังคงเป็นผู้ที่ เร่งพลังชีวิตภายในดูแลเราจากภายในเช่นเดียวกับหยดน้ำ ที่ไม่ได้จากมหาสมุทรไปไหนนะคะ ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรไม่ได้แบ่งแยก เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าและท้ายที่สุด การรับผิดชอบในการสร้างสวรรค์ก็ขึ้นอยู่กับเรา เราเป็นคนที่สามารถตัดสินใจในการสร้างสรรค์โลกทางกายภาพของเราเอง ให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า เปลี่ยนแปลงก้าวออกไปด้วยพลังของคุณ และช่วยให้ผู้อื่นนั้นสร้างสวรรค์บนดิน นั่นคือวิสัยทัศน์และจุดประสงค์ของ lightworker เราทุกคนนั้นเป็นผู้ที่ถูกเรียก แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เลือกที่จะฟัง ผู้ที่ถูกเลือกนั้นเป็นเพียงแค่คนที่เลือกเร็วกว่า จิตใจที่ถูกต้องสามารถทำสิ่งนี้ได้แล้ว และพวกเขาจะพบกับความสุข ความสงบ พระเจ้ารู้จักคุณในความสงบเท่านั้น จักรวาลจะคอยช่วยและส่งเสียงให้คุณนั้นได้รับทราบ นั่นเป็นการยืนยันให้แน่ใจว่า ชาวแสงทั้งหลายถูกส่งมาอยู่ที่นี่เพื่อทำภารกิจตั้งแต่แรก
คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรในฐานะ lightworker คุณเพียงแค่ เป็นจิตวิญญาณที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความรัก ความเคารพ อย่าลืมว่าช่วงของการเปลี่ยนแปลงถูกจำกัดโดยการเลือกโฟกัสของคุณ คุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว และยังใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพียงแค่คุณรับผิดชอบพลังความคิดของคุณเอง คุณเพิ่มการสั่นสะเทือนที่อยู่ภายในทัศนคติความคิดวิสัยทัศน์ของคุณ คุณก็จะสามารถช่วยเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของผู้อื่น และนี่ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มการสั่นสะเทือนของตัวเองและผู้อื่นของชาวแสงทั้งหลายนะคะ ก็เพื่อจะนำไปปฏิบัติหรือว่าลองใช้กันดู ข้อหนึ่ง การจัดการพลังงาน lightworker หลายคนมีความไวต่อพลังงานความรู้สึก อย่างเช่น Empath ซึ่งพวกเขาจะสัมผัสถึงอารมณ์ของผู้อื่น บางคนมองเห็นพลังงานหรือสิ่งที่เรียกว่าออร่า ซึ่งพวกคุณจะต้องสมดุลพลังงานเหล่านี้ และเพิ่มการสั่นสะเทือนภายใน ข้อสอง มุ่งเน้นในการจัดการความไม่สมดุล อย่างแรกเราต้องเริ่มต้นที่การทำงานจากภายใน คือการจัดการกับความไม่สมดุล ภายในตัวของเราก่อน และเมื่อเราสามารถที่จะปรับสมดุลในเรื่องของความรู้สึก อารมณ์ ความเครียด ปรับตัวเป็นประจำ แล้วก็คอยบรรเทาความทุกข์ ความรู้สึกที่ไม่ดีในใจของตัวเราเอง ความกระปรี้กระเปร่าและความใส่ใจในความสมดุล ส่งผลให้เกิดสุขภาพที่ดี และนำมันไปใช้กับโลกใบนี้ ข้อสาม พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความงามของการสร้างสรรค์นั้นมีมากขึ้นเสมอ ความสวยงามของชีวิต คือความสามารถในการทำได้ดีกว่าเดิม ตั้งเป้าหมาย และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โฟกัสของคุณอาจเป็นเรื่องของร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ หรือจิตวิญญาณ ข้อสี่ เปิดใจให้กว้าง รับข่าวสารข้อมูลในทุกแง่มุมอยู่ตลอดเวลา ตั้งคำถาม และสืบค้น ไม่ปิดกั้นข้อมูล เพราะความขัดแย้งและความเชื่อหลักของตัวเราเอง การเปิดใจคือการเรียนรู้วิธีการควบคุมความคิด เมื่อผู้คนต่อสู้กับความวิตกกังวล หมกมุ่น ภาวะซึมเศร้า เปลี่ยนทิศทางความคิดในช่วงเวลาเหล่านั้น มันจะช่วยคุณเพิ่มพูนทักษะ และนำมันมาเพื่อใช้พัฒนาตัวคุณและผู้อื่น ข้อ ห้า คือความศรัทธา จริงๆ lightworker นั้นไม่ได้มีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา lightworker หลายคนมีความเชื่อว่าทุกศาสนาเป็นหนึ่งเดียว หรือบางคนก็เลิกนับถือศาสนาโดยสิ้นเชิง ความศรัทธาของพวกเขาเหล่านั้นมุ่งไปที่จิตวิญญาณ เพราะพวกเขาก็คือจิตวิญญาณ มุ่งไปยังสิ่งที่อยู่เหนือกว่าในเรื่องราวของศูนย์กลางจักรวาล ในฐานะผู้สร้างความศรัทธานั้นเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรานั้นบรรลุจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น มีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตนเอง ข้อ หก การส่งเสริมการนับถือตนเอง ปัญหาที่มนุษย์ชอบเผชิญนั้น ส่วนหนึ่งมีในเรื่องของความภูมิใจในตัวเองต่ำ ไม่ว่าจะเป็นความเกิดจากอัตตา ความขาดแคลน ความรู้สึกขัดสน หรือความเปรียบเทียบ การถูกดูหมิ่น หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้พวกเขานั้นขาดความนับถือในตนเอง สำหรับคนที่เป็น lightworker พวกเขาจะต้องมีความภาคภูมิใจ และเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และรู้สึกมั่นใจในความสามารถของพวกเขา ขั้นต่อไปคือการช่วยเหลือผู้อื่น ให้มีการนับถือตัวเองเช่นเดียวกัน เพิ่มความมั่นใจให้กับใครสักคน สังเกตผู้คนรอบตัวที่ค่อยๆดีขึ้น ข้อ เจ็ด เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง เราทุกคนรู้ว่าโลกต้องการการเปลี่ยนแปลง มันค่อนข้างง่ายที่เราจะระบุว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการนั้นคืออะไร แต่สิ่งที่สำคัญคือการโฟกัสในการสร้างสรรค์สิ่งที่เราปรารถนา ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ เปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิต สร้างสรรค์ร่วมกันกับมิติที่สูงกว่า เปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ เปลี่ยนแปลงพลังงานของผู้คน เปลี่ยนแปลงพลังงานของโลก มนุษย์อยู่ในขอบเขตของการสร้างสิ่งพิเศษ ขึ้นมาด้วยการปฏิวัติ และผ่านการเปลี่ยนแปลง และ เจ็ด ข้อนี้นะคะ ก็คือวิธีการเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนบุคคล ก็คือตัวของ lightworker นั่นแหละค่ะ การเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนั้นจะช่วยให้คุณก้าวผ่าน และวิวัฒนาการไปสู่การช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แบ่งปันความรัก ความพยายามของพวกคุณกับผู้อื่น เริ่มต้นจากการทำงานภายใน และเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เราจึงสร้างสรรค์การทำงานร่วมกับผู้อื่นที่อยู่ภายนอก จะบอกกันตรงๆก็คืองานของ lightworker นั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำงานกับจิตวิญญาณภายในของคุณ เมื่อคุณเติบโตและมีการสั่นสะเทือนที่มากพอด้วยดวงจิตอันมีความบริสุทธิ์แล้ว เมื่อนั้นคุณจะค่อยๆแผ่ขยายความสามารถในการสั่นสะเทือนของดวงจิตนี้ ไปสู่ผู้คน สังคม ประเทศ และก้าวเข้าสู่ระดับโลก ทุกอย่างนั้นจะเป็นไปจากการทำงานภายในของตัวคุณเองตั้งแต่เริ่มต้น เพราะงั้นการทำงานของ lightworker อาจจะหมายถึงการที่คุณจะต้องเริ่มต้น จากการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ความคิด ความเชื่อ ย้ายโฟกัสของคุณไปอยู่ในทัศนคติที่ดี มองโลกในมุมมองที่ต่างออกไปจากผู้คนทั่วไป จงรักษาพลังภายในของคุณอยู่ตลอดเวลา กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของดวงจิตออกเสมอ และสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ lightworker ทั้งหลายนั้นสามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกใบนี้ รวมทั้งช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายได้อย่างแน่นอน และคลิปนี้นะคะก็บ่งบอกเอาไว้ว่าภารกิจของ lightworker นั้นมีประมาณ สี่ อย่างนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นหมวดหมู่ สี่ ประเภทเนี่ยแหละ แล้วก็นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเช็คว่าคุณใช่หมวดหมู่ไหน เราคิดว่าแค่ฟังตรงนี้ก็น่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะ แต่เราก็ยังจะทำ pick a card นะคะสำหรับส่งเสริมในเรื่องราวตรงนี้นะคะ ว่าคุณจะไปลองเล่นดูเพื่อที่จะได้รู้ให้ชัดเจนนะคะ ว่าภารกิจของคุณจริงๆแล้ว มันมีความเกี่ยวข้องนะคะกับหมวดหมู่ lightworker ในรูปแบบใด ซึ่งคนคนหนึ่งก็สามารถที่จะเป็นได้มากกว่าหนึ่งภารกิจ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็ความเหมาะสม ยังไงถ้าหากชอบแล้วก็นะคะ ลองลงไปดูนะคะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง หลังจากที่เราทำคลิปเสร็จแล้วนะคะ แล้วใครที่ได้หมวดหมู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ เผื่อจะเจอคนที่มีพลังงานเดียวกันกับคุณ อาจจะได้ต่อยอดกันในอนาคต หรือไม่ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความสนใจต่างๆเอาไว้ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับการ Subscribe Like Share แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราอย่างมากเลย และนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเดือนนี้แล้วนะคะสำหรับผู้มาเยือนจากต่างดาว และในเดือนหน้าเราจะเริ่มเข้าสู่ newearth นะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของโลกยุคทอง ยุคพลังงานใหม่ ก็สามารถไปติดตามนะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าใน podcast มินวานะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้คิดว่าคลิปนี้น่าจะไขความข้องใจภารกิจสำหรับชาวแสงทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาฟัง ก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการก้าวเดินทางจิตวิญญาณ และร่วมส่องแสงสว่างเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ